ได้ปะไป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 เร็วอย่าลงอย่าลงอย่าลง จับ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 รถจับรถจับรถ บ่ตายพี่น้องรุ่นนี้บ่ตาย <laughs> มามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เอา เอา ไม่ใช่อาจารย์ป่อง
ครับ
แม่งหยังแม่งเจ้าไปหยังก็ยังนี่
สวัสดีครับ
ฮะ
มาตะขี่ครับ
ฮะ
มาตะขี่
มาแต่ขี่
ครับ
เจ้าก็บอกขี่เอารถนั่น
มันบ่ถึงพี่
ฮะ
มันบ่ถึงคือบ่ถึงเนี่ย
มันบ่ถึง
เอากระเบื้องเอาที่ไหนนี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
ใช่ ขี่มาเถอะเจ้าจูเขาจะแตกกว่าสัน
เอามันขึ้นบ่ถึง
มาตอนไปมาตอนไปเจ้าเฮ็ดไง มาตอนไป
ผมก็ขึ้นเก้าอี้ครับ
เก้าอี้ข้างนึง
แม่น
ออกได้
ก็ได้ถึง
มันเก้าอี้ไปได้บัดนี่
เอาอยู่ผลมันมีเก้าอี้ได้บัดอยู่ในป่า มันก็มีแต่อยู่ทางไปพี่
โอ้บี้ไปจับอาจารย์ปองดู
มันต้องมีคนจับให้
โอ้ยพี่น้อง นะครับ นะครับพี่น้องครับเอาคืนบ้าง
ฮะ
คืนบัดนี้มันสิมาได้บ่พี่น้อง
จับดีๆพี่นะ
ได้บ่พี่น้องเนาะบัดนี้เนาะเอา เอาจับดีๆจับดีๆขึ้นมาไปบัดนี้ไปนี่แหละนี่แหละเด็กแก้ว <laughs> ไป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 ตายแล้วลงไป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 เอาไปเอาไปเอาไปขึ้นไปขึ้นไปเอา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 ตายแล้วพี่น้องตายแล้ววันเดียว จับไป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 โอ้ย เสือกก็บ่ดึงเสือก ป้าพี่น้องครับหมาลอยบนรถหมาลอย รถลอยระบาดนี่
หมาลอย
พ่อจะปองจะลอยนำเดี๋ยวบ่นี่ลองมาดูหลาลองมาดูเอาขาเอาขาดูเอาขาดู ดูครับพี่น้องครับ นี่ นี่นี่นี่มามานี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเจ้า จัน ใครพูดล่ะเจ้าบ่ตายน้ำดอก เจ้าบ่ตาย
คือว่า
ฮันเด บังรถเจ้ามันจะจมน่ะเจ้าเอาเจ้าจะเราไปหารถดูไป
โอ้ย
เราไปหารถดูไปไป
ไอ้รถจักรยานมันก็อยู่ไกลเถอะ
เอาลองไปเบิ้งนิดเดียวเจ้าบ่ตายเจ้าอยู่ได้เลยน้ำหนักเจ้าอีเอาอีดี
มันไปบ่ฮอดติ
ลองเบิ้งหล่ะลองเบิ้งเออพ่อใหญ่บุญท่ามาพ่อใหญ่บุญวันนี้ตาบุญนะไปพูดกับครับผม มาปลามา ลองเบิ้งจัดปัง เอาไป <laughs> โอ้ยเสียกเสียกตาบุญเอาเสียกอาจารย์ปังก่อนเสียกเสียก นี่คือเสียกนะครับผมเสียกชูชีพนะครับเขามีตะเขาเรียกอาจารย์ปังเขามีตะลมชูชีพเจ้านี่เสียก
เสียกสู้ชีพ
เสียกสู้ชีพพี่น้อง
ใส่ละปลายขึ้น
มัดมัดก่อนมัดก่อนพี่น้องครับผม พี่น้องครับวันนี้เราจะมาสอนอาจารย์ป่องเล่นน้ำนะครับผม
เล่นน้ำ
มาหน้าคือให้คนเล่นน้ำหน่อยจักทิปเป็นคนเล่นน้ำนี่
เอามาแม่ล่ะ
ฮะ
มาเป็นผู้ช่วยผมเนี่ย
มันบ่
แม่น
เฮ้ยสวัสดีอ้น
สวัสดีครับ
มาถือกล้อง
มาถือกล้อง
มาถือกล้องมาถือกล้อง
โอ้ย
ภาษาซ้ำนี่ควายนะเทียมจังหวัดพุ่น
อันลอยน้ำเนี่ยป่ะครับ
เป่ายาง
โอ้ยมาคุยกันกับรถไฟ
โอ้ยพ่อ
บัวลอยแมวน้ำมันเปียก
โอ้
มัดใส่เอวใช่ไหม
อย่าเพิ่งมันมวยผัก
นั่นนี่
ยังวะ
ถอยกัน
เอ้ย
มาไป
นี่มาพักนี่
พ่อแม่ว่าไม่ยัง
ถอยหลังก่อน
ฮะ
มาเดินอ่ะคุณมาพักบันไดนี่
มันมา ไม่มองอยู่
ซ้ำนี่
นี่ยืน
ยาแนะนำนี่
ไปบ่ถอยดิ
โอ้
ไปพอแล้วพ่อ
ย ไอ้จักปีกว่าแซมไม้น้ำเนี่ย
ใครเป็นซ้ำอยู่สี่สมัย
ปอด
ซ้ำปีแรกเลยเป้ากบ
เออ
ปีที่สองเป้ากอง
เกี่ยวยังกระเป๋ากล่อง
เอาเป้ายางได้ไหมไม่ลอยนะพี่เป้ายาง
โอ้แซมยาง
แซมยางพ่อซับพ่อแซ่ซับเดี๋ยว
เอา เขาว่าใส่บ่อรถ
ฮะ
บ่อเขาว่าใส่
มันบ่ถึงพี่
ฮะ
แต่แซมเนี่ยยังบ่ถึงบัดก็จะบ่ใส่อีกประเด็นหนึงเด้อ
ฮะ
มันก่อดากผม
อีเตี้ย
แม่นดากผมมันอยู่ใต้เบาะ
มาอาจีเอาสิพี่น้อง อาจารย์ปอง
ครับ
หากเจ้าถีบจักรยานตรงห้องกันได้ปุ๊บเจ้าสิพานการเฮ็ดแบบขับขี่
โอ้
เอาขึ้นมา อีกรอบนึงนะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮ็ดได้นะจานเด้อ
ครับครับ
ถ้าเฮ็ดได้ขอยจะออกมอไซค์คันใหม่ให้เจ้า
อันเวลาขี่ตรงๆเนี่ย
แม่น
ออกให้คันหนึ่งเลย
เออ
จัดไปครับ
ได้เด้อหันตกน้ำบ่ออก
คันตรงน้ำบ่ได้
เออ
คันตรงๆมานี่บ่ตรงน้ำนี่ได้
ได้เอา
โอเคจัดไป
อุ้ย
พ่อ
เฮ้
จะขี่ไหม
ฮะ
จะขี่
ฮะ
พี่จะขี่ไหม
อย่าขี่
แม่น
มึงไปขี่ควายพุ่น
เอาอยาก
เอาอันเชือกเอาไปให้เกาเตี้ย กันยังนี่
เอา อันไอ้
ฮะ
นี่ละ
ไม่ยัง
เขามีแต่เสือกสู้สีบ
เขาเจ้านี่เสื้อสีบ
แม่น
ธรรมดานี่เขาใจสุดสู้สีบ
แม่น
เจ้านี่เสื้อสู้สีบ
ครับ
โอ้ย
เขาต้องป้องกันไว้ก่อน
ไปจับไปแล้ว
น้ำมัน
ขึ้นให้เขาจับอีกวะนี่
ฮะ
ตอนขึ้นให้เขาจับอีกวะ
คือเก่าแล้ว
เออสั่นไปสั่นไปพี่น้องครับ
รอบนี้ต้องผ่านเขาต้องเอามอเตอร์ไซค์ให้ได้
แก้ว
คันใหม่
เดี๋ยวไอ้ซื้อให้เลย
ครับ
โอเค
ครับผม
ไปพี่น้องไป
ครับ
นะฮะ สนับสนุนโดยวานอนวอเตอร์วานอนวอเตอร์ <laughs> ไอ้เต้ยว่าที่ซอย2,000
อ๋อที่ซอย2,000
ไอ้เต้ยวานอนวอเตอร์ที่ซอย2,000
ครับ
หากขี่ได้
หากขี่ได้
ที่ซอยข้าวซื้อมอไซค์2,000ไป สู้ไม่สู้ นักแสดงพร้อม
พร้อม
พร้อม
เพื่อมอเตอร์ไซค์คันใหม่
พร้อมไปพร้อมไป
พร้อม
โอ้ยพร้อมพร้อม
โอ้ย
จับขึ้นมา
โอ้ยบอกว่าพร้อมจะคิดจ้ะ
จะไปปล่อยมือ โอเคครับ
พร้อม
เราจะตรงห้องนี้นะฮะ
ตรงห้องเพื่อมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
ไป เอาละครับ
จับเลยครับเลยจับเลย
นี่ เอาละครับท่านผู้ชมครับ พร้อมไหมพร้อม
จะต้องพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับได้ไหมครับ
ได้ครับ
ตะกล้องพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ครับผมไป
โอ้ยคือบอกตัวสั้นอาจจะให้ตั้งตัวจังเลยไปไก่เบิ้งมือคนขับจังก่อน
ไป
ทำไม
นะ นี่ พร้อมไหมพร้อม
ครับ
พร้อมแล้ว กล้องพร้อม
พร้อม
นี่ฝ่ายมือเตรียมซุกออกหน้านะครับ3 2 1 เอาลงไป 2 1ไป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  ไปไปไปได้ปะไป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 เร็วอย่าลง ไปเสียบจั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 บไว้จับรถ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 
เอารถ
จับรถจับรถ
จับรถ
หลัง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  รถอยู่หลัง เออเออ นี่คือการเอาตัวรอด
รอด
โอ้ นี่คือบริษัทซอยเลยครับผม สุดยอดมากเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดิน
ตะบน ลากกูดู
มาลากคำ
ถ้าทำสบอ
แม่
แม่งบาดนี่
เอาหำลงน้ำเว้ย
รถลอยได้พี่น้องครับจักรยานต้องซื้อแบบนี้พี่น้องตัวน้ำมันไม่ตาย ปลาเฮ้อตายระบาดแล้วจะตายย้อนจักรยานพี่ระบาดนี่
ตายอย่างพันขวาง
นี่ นี่ อุ้ย
ได้ทั้งรถได้ทั้งคนบาด
โอ้ยเอาพลิก ไปจะฟังไปเอาสิใครพูดแล้วเอามาลอยน้ำแข่งกัน
ลอยน้ำแข่งกัน
ใช้ถอดฟังก่อนเจ้าให้ตะบุญซ้อยเจ้าเป็นเสือกสู้สิบ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมเห็นแล้วสู้สิผม
นะ
ผมเห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วเอาผมขึ้นจังก่อน
อยู่ไส โอเคเอาคนก็พี่น้องครับมาดูการว่ายน้ำแข่งกันสักครู่หนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะเราก็จะเต็มที่นะครับผม พอตายพี่น้องรุ่นนี้พอตาย <laughs> มามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามามาลอยแข่งกันเข้านี่
ได้ครับได้ครับ
โอ้โหแก้วพี่น้องแก้ว โอ้ยเอาเปรียบกันโพด
อันไหนกูมา
คือว่าสิลงลอยเอา คือว่าสิลงลอย
ลงลอย
เออ
ผมลอยน้ำมาเป็นบันไดผมเลยต้องใช้วิธีนี้
โอ้ยกี่ไร่โพด
มันกี่ไร่มันเป็นกลยุทธ์
เฮ้ย
เป็นกลยุทธ์
กลยุทธ์
แม่น
อยู่ไหนอยู่จอโรซ่านี่บ่
บ่แม่น
เอาบ่
วิชาให้วิชามันน่ะนะ
โอ้ซ่าคนละซ่าเว้ยนี่
ครับคนละซ่า
โอ้นี่
ไอ้ก็ไม่ห่วงยางส่วนตัวอยู่เนาะ
เฮ้ย
ไอ้ก็ไม่ห่วงยางส่วนตัวอยู่แล้ว
บู๊ยพี่น้องครับเบาได้น้องห่วงยางส่วนตัวพะนะวะ
แม่น
เอาก็แมวสะบัดนี่
ก็อยู่ว่าแม่ว่าอันบู
โอ้หมาน่ะ เอาลอยมาลอยมา นี่นี่นี่ปุ้ยปุ้ยทีมศาสตร์พี่น้องครับนี่ ทีมศาสตร์นะครับนี่ทีมศาสตร์ครับผม
ของแล้ว
ทีมศาสตร์ตายตายเสื้อของตัว น้องครับมวยบุญอยู่ฟังทีมศาสตร์ครับพี่น้องเนี่ย
แม่นครับ
ผู้ว่าศาสตร์ใด
ศาสตร์ไหนพี่
ศาสตร์ม้านี่ละเฮ็ดกีฬาพวกดอกเว้ย
มันไม่กี่ลาย
เฮ้
นี่ละ
เฮ้
มันจะมาจมน้ำรุ่นนี่ละ
เตี้ย
แม่น
เอามาพาไอ้ดู มาบึดบึด งวดมัวไข่บักเสียคือสิอาจารย์ พายเรือซ้อมัวกินเหล้าได้เพิ่น ตั้งสิละเลือกเขาเลยละพายหมุนไปมากขึ้นหักขึ้นฟังหักแตกบัดนี้
บ่หักจังได้
มันเมามันหมุน ตีตีนี่ โอ้โห ท่านผู้ชมครับนี่คือความสามารถพิเศษฮะ
ลงมาแข่งกันแม่พี่ ลงมาแข่งกันแม่
ฮะ
ลงมาแม่
โอ้ยบ่เฮ็ดกีฬาพวด มึงต้องแล่นตนตามแม่
แล่นตัวตาม
เออ
แล่นตัวตามไอ้แข่งแม่นบ่
แข่ง
เอาสัตว์ เปลี่ยนก็ได้
ฮะ
ตัวตามก็ได้
มาชนะขึ้นมาขึ้นมา
หาพังขึ้นตัว
เอากระมังไปผุ่นผู้ใดหอดผู้ใดจับผู้ใดชนะ
เอากระมังไปพุ่น
เออ
เอาสัตว์
นะ
แต่ว่าให้คนแก่กระมังไปเด้อ
ดึงไปขึ้นหน่อยตะบุญ <laughs> พี่น้องครับนี่คือหน่วยซิลนะครับผมนี่โอ้สบายปัดแมวเนาะ
ใครอยู่ว่าแมวบ่มาหมา
เออบ่
อาทิตย์นึงเขาฟังได้ครับเนี่ย
นี่แหละฟังนี่แหละฟังประจวบคีรีขันธ์นี่แหละ
เอา
แก้วเลยนะ โอ้ยนอจันป่องเจ้าก็ได้เนาะ และนี่คือ ความฮาเล็กเล็กน้อยๆจากทีมงานเรานะฮะ
เจ้าคืนเจ้าก็เจ้า
จันปองจันปองเจ้าลองลอยมากระวังดูเจ้าลองหากระวังดู เอาพี่น้องครับดึงยกสู้กระวังไปสู้ไปเออลอยมาเอาดูป่ะเนี่ยเอา
โอ้คือไก่ฮะ
ไก่ดอกแล้วเราเก่งแท้ แล้วลอยน้ำสามมือหมดตัว จัง
เก่งไปน่ะบ่
จังฟู่นั่น
อันนั้นมันตัวนั้น
ตายวะ
บอกซะจนบ่กล้าไปนะ
เอาเบิ้งเอาไปหนึ่งสองไปแล้วครับท่านผู้ชมครับตะวุนเจ็บดึงเสือกเด้อ นี่เอาหอดบอลพี่น้องเอาไปแล้วครับไปหอดบอลเอานี่นี่เอาไกลแล้ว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 โอ้โหโอ้ย เปิดเราล่าน้ำเป็นอยู่ตัวนี้จันปอง เจ้าก็ล่าน้ำในตัวเดียวห้านเฮียนเฮีย เจ้าล่าน้ำไหนเด้เอาลอยลอยลอยพายดูลอยพายดู เอาลอยมา ลอยมา ปล่อยเจ้าบักจักรจันนั่นว่าจักของอย่างนี้ลอยมาลอยมานี่ นี่เอาเสือกก็ตายแล้วบาดเนี่ย <laughs> มาล่ะมา เห็นบ่
จะเป็นสายยังเป็นสายยังของ
แล้วเป็นผู้โดนเสียง
ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะอาจารย์ป่องวันนี้นะครับผม เอาว่าจะแข่งกันอยู่ละ
ไม่ยังพี่
อ้นเฮาถือกล่องนู้นครับ ว่าจะแข่งอยู่
ลงมาแม่
ฮะ
ลงมาแม่
โอ้ย
ตะปูนดึงไหม
พ่อสู้
จัดป่อง
เออบ่สู้ๆบุ้ย
โอ้ยอย่าเทียบกู
ไม่ยังบาด
มันบ่สูมันสู้อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเพิ่งสีหนาขึ้นไปหน้าน่ะ
โอ้ย
หยอดเราครับ
โอ้ยตะบุญนี่ใช่ล่ะ
เออ
ใช่ใช่ล่ะ
นี่เด้ทางลงไงทางลงนี่
โอ้แม่ตั้งลง
เอาทางลงอยู่นี่
ขี่น้ำสมปวดขี้
ฮะ
ค่อยปวดขี้
ขนาดห้องน้ำอยู่ไสตะบุญห้องน้ำอยู่ไสตะบุญ
ขี่ก่อนขี่ก่อนพี่น้อง
โอ้
มาลงมาลงขี่ก่อน
ไปเอาให้เอาบ้านขึ้นฟังแล้วก็เจ้านั่น
พี่น้องท่านผู้ชมครับ มาดูการว่ายน้ำจากอาจารย์ป่องนะครับ ตาบุญพร้อมไหมครับ ยกมือขึ้นครับไหนขอบเชือกครับผมนี่คือเชือกชูชีพนะครับ ฉากแรก พร้อม
พร้อมครับ
action ไป ดูท่านผู้ชมครับ โอ้โห ไปแล้วครับผม นี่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 ก็เป่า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  <laughs> ดึงมาตาบุญดึงมา <laughs> ดึงดึงดึงโอ้โห ฉากแรกผ่านไปนะเทคแรกผ่านไปครับผม นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากเลยฮะ
ไอ้ครับ
จารย์ปองเอาสีซับจาน คอยจะให้เจ้าอันหนึ่งเด้อ
อันใด
เจ้าเอาไปสุดแท่งเจ้าบ่ไว้เจ้าต้องฟูขึ้นดึงกับฟังเด้อ ไป
เจ้าไปมุดไปจนสุดผู้หลอกคนสิสู้ขึ้นมาเดี๋ยวจะค่อย
เออ
อาจารย์ท่าน
โอเค
ไปฮอดสุดแห้งหมด
แล้วบ่ว่าตั้งท่าน
เอาลองเบิ่งจัดได้ลองลงกี่ไปไกลเลยก็จอดฟัง
มันลงต่ำ
จอดฟังไอ้พันหนึ่งมือนี่
ดึงแม่พาเงินพันเถอะ
ครับผม
ที่คำ
ตอนนี้นักประดาน้ำเรามีเยอะนะฮะพร้อมหน่วยซิลนะฮะ รับรองว่าปลอดภัยนะครับท่านไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเราเล่นอยู่นี่จนน้ำตั้งแต่เป็นปีศาจแล้วผมจนกลายเป็นสระเรียกสระมันบ่ได้ขุดได้พี่น้องบอกเสียเขาบอกว่าขุดสระได้เลยน้ำขุดปั๊บโดดแล้วไปโค้แล้วขั้นนะพี่น้อง <laughs> อันนี้คือแผนยางเรานะครับต้องการเทถนนลาดยางนะบอกตอยนะติดต่อที่แผนยาง KCG King Cobra Go พี่น้องเอ้ยนะครับผมพี่น้องครับผมโอ้โหนะฮะแผนเรานะครับผมนี่อาการครับกองหินกองใหญ่จนเทิดเลยนะฮะ พร้อมไหมครับ ท่านพร้อมไหม
เดี๋ยวเผา
ฮะ
น้ำเข้าหู
น้ำเข้าหูนะฮะ ติดต่อที่ต้องการเรื่องราวปูนนะครับเทบานเทอาคารเทถนนทางติดต่อจิตเจริญคอนกรีตหรือว่า KCG King Cobra Go ขอบคุณคุณแม่เอย่าเฮียครับบ้าขอบคุณแม่จิตป๋าเอฟด้วยนะครับป๋าเมืองพลด้วยนะครับผมนะฮะ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
หากท่านพร้อม ขอเพลงครับเต เร เรเตม ฮะ
เพลงนี้
คอยบ่ได้ว่าเพลงนี้กันแสง เต เร เรเท เทเรเรเรเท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 เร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  หน่วยเสือกซูซี่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ยกมือขึ้นครับ พร้อมแล้วครับเอา3 2 1ไป ไปดูครับ โอ้โห เอาละฮะไปจะถึงฝั่งไหมครับ ตาบุญเลือกตึงๆไว้นะครับ1 2 3มุดนะครับไปแล้วครับไป เมื่อไหร่ไป เมื่อไหร่มาดึงไปดึงไปดึงไปดึงครับดึงมาแล้วเมื่อไหร่ ได้สนั่นเตี้ย โอ้ยหนอ
ไปดึงไปขึ้นจากหนองเลย
ยังก่อน
ดึงกล้วยกันจากน้องตาบุญว่า เฮ้ยเฮ้ย
ที่แรกก็ยังเป็นหมาอยู่ไปมา
มาเฮ้ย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  เซ่เฮ้ยบอกมาบอกกี้ โอ้ย เมื่อไหร่อาจารย์บอกเด้อ
ครับครับ
เดี๋ยวคอยจะมาแข่งกับเจ้าไม่เมื่อน่ะ
ได้โอ้มือนี่ปวดฉี่ก่อน
ขี่ว่าเป็นนั่นครับผม
อย่างนั้นเป็นเหตุ
<laughs>